ครับสวัสดีครับนี่ผมเน็กนะครับ วันนี้วันเสาร์เช้าที่เมืองไทยนะ ก็ผมอยากจะ ออกคลิปนี้มาเร็วหน่อย เพราะว่าอยากจะมีโอกาส catch พวกคุณหลายๆคนนะครับที่กำลังจะ มี plan ออกไปร่วมประชุมกับน้องๆที่มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ตอนบ่ายวันนี้นะครับ ผมรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เป็น big day นะเป็นวันที่ big day หลายคนอาจจะรอวันนี้มา ผมรู้ว่า บรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศที่คุณกำลังจะ เข้าสู่ในวันนี้เนี่ย it's gonna be nervous it can be butterflies หลายคนอาจจะ ใจตุ้มๆต่อมๆนะ ผมอยากจะบอกว่าผมอยากอธิษฐานเผื่อทุกคนนะครับอธิษฐานเผื่อทุกคน แต่ผมอยากให้พวกคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ในประวัติศาสตร์ของโลกนี้เนี่ยมีการต่อสู้เพื่อ เพื่อจะ เพื่อจะ ทำลายความเหลื่อมล้ำในสังคม ในหลาย ๆ ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ในอเมริกาเองก็ดี คือตอนนี้ในที่เมืองไทยนะครับ ค่าของคนที่มันมีไม่เท่ากันเนี่ยนะมันจะต้อง มันจะต้องปรับมันจะต้องมันจะต้องปรับให้เท่ากันนะ ผมรู้ว่า มีหลายหลายคนในเมืองไทยยัง ความคิดยัง ยังรับไม่ได้ในจุดนี้นะครับ แต่ผมบอกให้ พวกคุณที่กำลังอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณคุณอยู่ฝ่ายที่ถูกต้องแล้วนะ อีกสามสิบปีจากนี้ ยี่สิบปีจากนี้สามสิบปีจากนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศ ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเต็มใบแล้วทุกคน enjoy สิทธิเสรีภาพ นะ ความเป็นคนเท่ากันหมดนะ รุ่นรุ่น ลูกรุ่นหลานของคุณจะมองกลับหลังมาแล้วเขาจะบอกว่า พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรา เขาเลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้วนะครับเหมือนกับ เหมือนกับคนในสมัยนี้นะเมื่อคุณไปดูภาพ ที่ ในอดีตในสมัยเมื่อประมาณ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วที่มี Civil Rights Movement อยู่ในอเมริกานี้นะ คนดำหลายๆคนก็เดิน march จากเซลมาไปมอนต์กอมเมอรีนะ ผมคิดว่าคนขาวหลายๆคน เมื่อเอา ฟิล์มเก่าๆเอาฟิล์มเก่าๆ ในสมัยห้าสิบปีที่แล้วที่เห็นคนขาว ทุบตีคนดำ นะแล้วก็พยายามที่จะกีดกั้นขวาง ขวาง ความถูกต้องนะครับเป็น เป็น เป็นคนที่อยู่ฝ่าย กีดกั้นไม่ให้คนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันเนี่ยนะ ผมคิดว่าหลายคนคนขาวหลายคนที่ เป็นคนรุ่นนี้เนี่ยนะเมื่อมองกลับหลังเห็นคนขาวรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆ เมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วมีพฤติกรรมอย่างนั้นเขาคงละอายพอสมควรนะ ทุกวันนี้เนี่ยมีสลิมเยอะแยะนะที่ยัง หลงไหลใฝ่ฝัน ในระบบศักดินาอยู่นะ แล้วก็ มองว่า คนที่เรียกร้องประชาธิปไตยคือคนที่ไม่รักชาติเป็นคนที่เป็นคนที่เลวระยำ นะแต่วันหนึ่งผมจะบอกให้นะวันหนึ่งสิ่งที่คุณกำลังไฟสิ่งที่พวกคุณกำลังไฟทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะลูกหลานของพวกคุณเท่านั้น นะแต่มันเป็น สำหรับคนไทยทั่วประเทศ นะไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้แต่รุ่น ต่อๆไปด้วยนะ ลูกหลานของคนที่กำลังเหยียดหยามคุณอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะลูกหลานของสลิมทั้งหลายที่กำลังเหยียดหยามคุณอยู่ทุกวันนี้เนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีจากนี้ เขาจะมองหันกันมาแล้วเขาจะขอบคุณสิ่งที่คุณทำนะ งั้นผมอยากจะ ผมอยากจะบอกว่า I'll be praying for you and ผมกำลังจะผมจะอธิษฐานเผื่อเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ จะมีสองสามสิ่งที่ผมอยากจะอยากจะพูดกับพวกเราในวันนี้เช้านี้ก็คือว่า คุณต้องต้องพวกคุณจะต้องรู้ว่า พวกนี้เนี่ยมันพวกไอ้คสชพวกตำรวจพวกทหารเนี่ยพวกนี้ มันกำลังจ้องมันกำลังจ้องอยู่ในวันนี้นะมันกำลังจ้อง พยายามที่จะขัดขวางการเดินขบวนการเคลื่อนไหวของพวกคุณอยู่ในวันนี้อันนั้นเป็นสิ่งที่ obvious นะมันมันคงถ้ามันไม่ขัดขวางสิเป็นสิ่งที่แปลกนะผมคิดว่าน้องๆนักศึกษาใน กลุ่มประชาธิปไตยใหม่เขาคง คาดหมายเอาไว้แล้วว่าเหตุการณ์การขัดขวางของพวกตำรวจทหารมันจะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วพวกคุณจะต้องรู้ว่า สิ่งที่คสช.รัฐบาลนี้มันกลัวที่สุดก็คือภาพนะ ภาพที่จะออกไปเผยแพร่ออกไปในในสื่อมวลชนต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น ก็ดี บี บี ซี ก็ดี Reuters Independent หนังสือพิมพ์ในอังกฤษอเมริกามันจะลงมันจะมีคนตอนวันนี้จะมีคน คอยเก็บภาพมากมายไปหมดนะเพราะฉะนั้น พวกเราที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ดี ถ้ามีการขัดขวางการเดินขบวนเกิดขึ้นนะถ้าประชาชน บาดเจ็บล้มตายในวันนี้นะ และภาพพวกนี้มันเผยแพร่ออกไปผมจะบอกให้นะครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่คสช.ไม่ต้องการนะมันมีปัญหามากมายล้นล้นพ้นอยู่แล้วนะปัญหาที่มันจะต้องเดียวกับต่างประเทศปัญหาความเชื่อมั่นในรัฐบาลต่างประเทศที่เขาไม่มีความไว้ใจไม่มีความเชื่อมั่นในในสิ่งที่พวกนี้กำลังทำอยู่นะสิ่งที่มันกำลังทำอยู่นะ ประเทศต่างๆทั่วโลกเขามี investment มีการลงทุนอยู่ในอยู่ในประเทศ ประเทศไทยนี้ มากมายหลายสิบหลายพันล้านนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการเห็นก็คือประเทศไทยคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยครั้งหนึ่งนะคืนสู่สภาวะปกติเพื่อว่า เขาจะได้มา มาทำ business เหมือนเดิมนะอันนั้นเป็นสิ่งที่สิ่งที่เขาต้องการแต่ ตราบใดที่ประเทศนี้ยังอยู่ในระบอบเผด็จการนะ มันมันเป็นไปไม่ได้นะมันไม่มันเป็นไปไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาอยากจะเข้ามาเขาก็เข้ามาไม่ได้ เพราะหลายหลายประเทศมีกฎหมายที่ที่จะ restrict ตรงนี้นะครับ อาจจะมี sanction ที่ที่จะ sanction ประเทศไทยอยู่หรือว่า สิ่งที่เขาสิ่งที่พวกคสช.ไม่ต้องการเห็นที่สุดก็คือ ภาพ การที่มันออกมาทารุณหรือออกมาจับนะออกมาจับประชาชนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยมันจะ มันจะไม่ใช้เครื่องมันจะไม่ใช้กำลังที่อยู่ในเครื่องแบบนะ ถ้าจะมีตำรวจทหาร ที่ออกจะออกมา พยายามที่จะจับประชาชน ผมจะบอกให้มันจะอยู่นอกเครื่องแบบ คุณจะต้องรู้ตรงจุดนี้นะคุณจะต้องรู้จุดนี้ ตำรวจนอกเครื่องแบบจะ แปลกแปลกแปลกปลอมมาในกลุ่ม เดินเดินขบวนนะ เพราะนั้น พวกคุณจะต้อง aware ในจุดนี้นะ aware จุดนี้ และถ้าเกิดมีการจับ มีการจับเกิดขึ้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณสังเกตเห็นว่ามีการจับเกิดขึ้นแล้ว หลายคนก็ควักกล้องออกมานะครับหลายคนก็ควักกล้องออกมา ถ่ายรูปกันผมจะบอกให้นะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนออกมา ถ่ายคลิปร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนนะ We don't need that นะ ถ้าตำรวจทหารมันออกมาพยายามที่จะจับใครไปนะพวกคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียวคุณเดินกระบวนกันเป็นหนึ่งเดียวอันเดียวกันนะใครที่เขาจับ มันออกใครที่ถูกจับไปคุณจะต้องดึงตัวเขาไว้นะ อย่าไป ปล่อยให้มันจับไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันจับไปไหนนะมันจับไปไหนเราเอ่อเพื่อนของเรา เนี่ยเป็นตายร้ายดีอะไรเราก็ไม่รู้นะมันจับไปไหนเราก็ไม่รู้มันจะไปทารุณที่ไหนเราก็ไม่รู้ถ้าอะไรมันจะต้องเกิดขึ้นนะผมเสนอว่ามันควรให้มันเกิดขึ้นในที่นั้นนะต่อหน้าสื่อมวลชนคุณเข้าใจไหม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้จะต้องอยู่ต่อหน้ากล้อง จะต้องอยู่ต่อหน้ากล้องจะต้องอยู่หน้าต่อหน้าสื่อมวลชน กล้องของช่างภาพกล้องของนักข่าวต่างประเทศกล้องของ ซี เอ็น เอ็น ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นควรจะต้องอยู่หน้ากล้องคุณเข้าใจตรงนี้ไว้นะเราไม่ได้พยายามออกเราไม่ได้ออกมาเดิน เพื่อจะให้ช่องสามช่องเก้าช่องเจ็ดช่องห้าถ่ายถ่ายรูปมันไม่มีประโยชน์นะ สิ่งที่เราต้องการเห็นวันนี้ก็คือว่า สื่อมวลชนต่างประเทศเข้ามา get involved แล้วคุณจะต้องรู้ว่าวันนี้นะวันนี้หน่วยงานต่างๆหน่วยงานสากลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ก็ดี Human Rights Watch อะไรก็ดีเขาจะมีตัวแทนที่จะคอยสังเกตการณ์ นะตลอดกลางวันนี้เพราะนั้นผมจะบอกให้นะ อันนี้มันเป็นโอกาสดีนะโอกาสดี เพราะฉะนั้นผมผมขอ แนะนำผมแค่แนะนำว่า พวกคุณที่เดินขบวนในวันนี้ just be aware of that นะ be aware of that อะไรก็ตาม ที่มันจะสร้างภาพพจน์ เนี่ยชั่วๆให้กับคสช เอามันไปประจานในโลกนี้นะ ผมบอกให้พยายามให้ให้จุดนี้มันมันเผยออกมานะครับ ให้ให้ให้ภาพความชั่วของคสชมันออกมาประจานกับโลกนะ คุณจะต้องรู้ว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยนะภายในหนึ่งอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปยืนอยู่ต่อหน้าเวทีที่ ยู เอ็น นะ แล้วมันจะไปพยายามที่จะตอแหล นะพยายามที่จะตอแหลพยายามที่หลอกลวงโลก ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ ไม่มีปัญหาอะไรนะประชาชน happy กันดียิ้มแย้มแจ่มใสนี่นะ everybody เนี่ย hunky dory เดินไปเดินมายิ้มแฉ่งกันทั้งวันหน้ามาหน้าบานเป็นกะโหลทั้งวัน เรารู้ว่ามันนั่นนั่นไม่ใช่เป็นความจริงนะคุณรู้ว่านั่นไม่ใช่เป็นความจริงและโลกนี้จะต้องรู้ด้วยว่านั่นไม่ใช่เป็นความจริงนะ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์วันนี้ทั้งหมดเนี่ย นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามคสช.จะต้องรับผิดชอบ นะคสช.จะต้องรับผิดชอบ ผมจะบอกให้ผมอ่านคอมเมนต์ของไอ้พวกสลิ่มหลายๆคนนะครับ ที่ออกมาบอกว่าการออกมาเดินขบวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ นะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่พวกสลิ่มคนพวกเดียวกันนี้เองนะไม่เคยไม่เคยออกมาคัดค้านกปปสเวลามันเดินขบวนเวลามันเป็นล็อกสถานที่ราชการ วันนี้เราจะเดินขบวนโดยความสันตินะเราจะไม่พยายามที่จะก่อเรื่องและคุณจะต้องรู้แต่คุณจะต้องรู้ว่าการที่ พวกคสชมันจะ มันมีเปอร์เซ็นต์นะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่คสชจะออกมาพยายามที่จะยุยงให้มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในวันนี้นะ อาจจะปลอมตัวมาเป็นประชาชนนะแล้วก็ หาเรื่องหาเรื่องขึ้นมาหรือพยายามที่จะอาจจะปลอมตัวเป็นประชาชนแล้วก็ พยายามที่จะปาอะไรใส่ตำรวจให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพื่อจะให้เหตุผลว่าโอเคนี่เป็นเหตุที่ตำรวจนี่เป็นเหตุที่ทหารจะต้องเข้ามา take action นะที่จะทำร้ายประชาชนเพราะว่าถูกทำร้ายก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปได้มากทีเดียวนะที่มันจะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้น aware ตรงนี้เอาไว้นะ ประชุมด้วยความสันตินะประชุมด้วยความสันติให้ภาพมันแพร่ออกไป ถ้ามีถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นนะถ้ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้น ไอ้พวกไอ้พวกคณะคสชนี้ตำรวจ ไทยทหารไทยต้องรับผิดชอบ แล้วมันจะเป็นคำถามไปที่ไปที่เวทีโลกที่ ยู เอ็น อาทิตย์หน้านะ เพราะฉะนั้นผมขอ ขอฝาก พวกเราไว้ตรงนี้นะครับ ขอให้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี นะและขอให้ พระเจ้าคุ้มครองทุกคนด้วย ขอบคุณครับ